บางห้องนะครับที่ผมไปเจอมาอย่างเงี้ยเจ้าของบ้านเขาติดลำโพงลำโพง surround เนี่ยคือบอกเขาติดสูงติดสูงชนเพดานเลยติดชนขึ้นมาเลยอยู่บนเพดานเลยแบบสูงสุดเลยคุณคุณหมอ
เขาเขาติดเฟอร์นิเจอร์อะไรหรือเปล่าพี่เหมือนกับว่ามันจำเป็นต้องแบบวางไว้นะ
ไม่ก็เขาเขาเขามีมีมีพื้นที่มีพื้นที่มีพื้นที่ข้างล่างมา
ถ้ามีพื้นที่เนี่ยก็ควรจะต่ำลงมาหน่อย
ต่ำลงมาหน่อย
ไม่งั้นมันสะท้อนไงพี่คือมันสะท้อน
อืม
สะท้อนไปแล้วก็สะท้อนลงมาก็คือว่ามันก็จะเกิดปัญหาที่เขาเรียกว่า
อืม อืม
comb filtering ก็คือว่า
อืมฮึ
direct sound กับ reflect sound เนี่ยมาเจอกันมันคือความถี่เดียวกันแต่มาเจอกันมันก็จะทำให้เกิดความถี่บางความถี่สูงขึ้นบางความถี่ลดลงมันก็จะไม่
อืม อืม อืม
smooth ไง
อืม
พอไม่ smooth ปุ๊บเสียงมันก็จะเพี้ยนโทนเสียงก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในทางอะคูสติกเนี่ยเขากลัวมากเรื่องของ comb filtering
อืม อืม เรื่อง home filtering อืม
comb filtering พูดง่ายๆอ่ะสมมุติเราเอามือป้องปากอะพี่
อืมอืม
อย่างเงี้ยคือ comb filtering อย่างที่อธิบายประจำดังนั้นเนี่ยการที่เอาลำโพงไปอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็เป็นการเสริมทำให้เกิด
อืม
comb filtering ได้
อืม
ได้มากขึ้นเราควรจะเอามันลงมาหน่อยเพื่อลดการสะท้อน
อืม อืมอันนี้รวมทั้งลำโพง center ด้วยนะ
อืมอืม
อันนี้เจอบ่อยเสริมเข้ามาในเรื่องลำโพง center ด้วยเพราะว่าเวลาเรายกขึ้นไปเนี่ยมันก็เหมือนข้างบนอ่ะเหมือนมันมีที่ป้องปากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไอ้ส่วนข้างลำโพง center ที่เจอบ่อยๆก็คือเหมือนมีอะไรมาเสริมข้างล่างเงี้ยกับพวกแท่นพวก
อืม
power amp ทั้งหลายเนี่ยเวลาเราวางเงี้ยเหมือนกันลักษณะก็อย่างที่พี่พี่หมอเอกอธิบายก็คือเกิด home filtering คือก็คือเนี่ยเกิดการเสียงสะท้อนสองเสียงก็คือเสียงที่เป็น
อืม อืม
direct sound และเสียงที่สะท้อนออกไปมันก็เกิดการรบกวนและหักล้างกันหรืออาจจะเสริมกัน
มันก็จะทำให้
เพราะฉะนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงไอ้ตรงนี้
โทนเสียงมันเปลี่ยนไป
อ่าคราวนี้เรามา surround กลับไปที่ surround ต่อก็คือถ้าเป็น Dolby Atmos ล่ะที่ลำโพงที่เป็นอยู่บนเพดาน สอง ดี สี่ ดี คำถามยอดนิยมเลยพี่หมอเอกแนะนำว่ายังไง
คือสีมันก็ย่อมดีกว่าอย่างที่เห็นแต่ว่ามันมีเนื้อที่พอหรือเปล่ามันก็ต้องดูตามหน้างานด้วยถ้ามันไม่พอจริงก็อาจจะต้องเป็นสอง
อืม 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 แต่ผมว่านะเพดานข้างบนเนี่ยสี่ไม่ค่อยมีอุปสรรค
อืม
อุปสรรคคือไม่มีงบไม่พอส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่
เออเออถ้าถ้าไม่มีเงินแบบว่าตอนนี้มีแค่สองตัวพี่ติดไงอ่ะ
คือคือ ปัญหาคือถ้าผมถ้าอย่างนี้ได้นะ
อืม
ติดก่อนสองตัวใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป็นผมอ่ะผมเลือกติดแบบด้านหน้าก่อน ให้ยิงเข้ามาหาแล้วก่อน นี่คือกรณีที่มีแค่ สอง ตัวนะ ผมเลือกติดตรงนี้ก่อน
อืม
แล้วเว้นข้างหลังไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าไปใส่ข้างหลังก่อน
คือไม่ใช่ติดตรงกลาง
อ๋อจะติดตรงกลางที่บรรลัยแล้วครับเพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันต้องย้ายตำแหน่งหมดเลย
<laughs> ว่าเดี๋ยว เออ
มันจะไม่เหมือนกัน layout สี่กับสองด้วยกันส่วนส่วนมาก layout สองเนี่ยมันจะอยู่แค่อยู่ประมาณตรงกลางนะส่วนใหญ่
หรือว่าเยื้องนิดนึง
เยื้องนิดหน้าเยื้องหน้านิดนึงเพื่อว่าแต่ถ้าสมมติว่าถ้าคนบอกว่าเฮ้ยผมติดสองเลยจบก็ต้องติดตรงนั้นให้เขาก็คืออยู่ประมาณตรงกลาง
อ่าอ่า อืม
แต่ว่าถ้าบอกเฮ้ยผมมีแค่สองเอ้ยผมมีผมอยากติดสี่แต่ผมมีสองก่อนทำไง ก็ต้องให้เขาเดินสายไว้ทั้งสี่แหละ
อืม
แล้วก็เลือกติดลำโพงไว้ก่อนให้เป็น Atmos front ไอ้ top front left top front right ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเสริมที่หลัง โดยที่เราคาสายไว้แล้ว ผมจะเลือกวิธีนี้มากกว่า แต่ยังไงเนี่ย การติดพื้นที่ด้านบนที่ว่าไม่มีพื้นที่เนี่ยผมว่าน้อย เพราะว่าส่วนมากข้างบนมันจะเป็นพื้นที่โล่ง
อืม
มันสามารถจะทำอะไรได้ได้เยอะส่วนมากเรา
แต่บางคนเขาเขาไม่อยากเห็นเกะกะอย่างห้องห้องผมเนี่ยมันเห็นลำโพงโผล่มาบางคนไม่ชอบนะพี่
อืม อืม ไม่ชอบ ไม่ชอบ
เขาก็ฝังฝังลงไป
ไม่ใช่แหละเขาไม่ชอบส่วนใหญ่เลยพี่ เขาไม่ชอบส่วนใหญ่เลย
<laughs> ก็ฝังก็เป็นอีกอีกทางเลือกหนึ่ง
อีกทางเลือกหนึ่งแต่พอการใช้ลำโพงแบบฝังเนี่ยแน่นอนเสียงสู้แบบตู้ไม่ได้แน่นอนด้วยมุมกระจายเสียง
อืมอืม โดยการเขาคำนวณมาแล้วว่าปริมาตรตู้ควรเท่านี้
ด้วย คำนวณอะไรมัน ควรเท่านี้ใช่แล้วเสียงที่สูงมาก แล้วสำคัญที่สุดเวลาคุณเลือกลำโพงที่เป็น Atmos ที่เป็นลำโพงแบบฝังฝ้าเนี่ยนะถ้าเลือกแบบลำโพงแล้วเอ้ยอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ลำโพงพวกนั้นคุณไปดูสเปคดีๆมันไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นลำโพง Atmos นะ
อืม
มันใช้เพื่อ background music เปิดในห้างสรรพสินค้า
อืม เปิดเบาๆสำหรับเป็น background music
เปิด background music เขาไม่ได้สร้างเพื่อเป็นลำโพงเพื่อเป็น Atmos โดยเฉพาะ
มันจะรับ load แรงๆ
แรงๆไม่ได้แล้วก็มีการ
หนักๆไม่ได้
อี คิว ค่าบางอย่างเอาไว้
อ่า
ทำให้มัน
ให้เสียงมันเหมือนกับ
เสียงมันกลมกล่อมอะมัน
อ่าทำให้เสียงเหมือนกับอยู่ไกลๆเขาก็จะ
พูดเบาๆอ่ามันจะมีอี
อีคิวเสียง
คิว เสียงบางอย่าง
อ่าเสียงความถี่สูงก็จะถูกตัดลงเพื่อที่จะระบุตำแหน่งลำโพงไม่ได้เขาก็จะตัดความถี่สูงลงเพื่อที่ที่จะระบุไม่ได้เหมือนกับเสียงมาจากไหนไม่รู้อ่ะอืม
อืม อืม แต่แล้วไอ้ลำโพงประเภทฝังฝ้านี่ถ้าเป็นลำโพง Atmos จริงๆนะสมมติว่าราคาตู้หนึ่งตู้นะที่เป็นตู้นะ สมมติผมยกตัวอย่าง หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณต้องการลำโพง Atmos แบบฝังฝ้า แล้วสร้างมาเพื่อลำโพง Atmos แท้ๆเนี่ยคุณต้องจ่ายถึง สอง เท่าถึง สาม เท่าเลยนะอาจจะตู้หนึ่ง สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทเลยนะต่อหนึ่งตู้
อืม
กับลำโพงที่เป็นแบบฝังฝ้าที่ออกแบบมาเพื่อ Atmos โดยเฉพาะ ซึ่งมูลค่ามันสูงมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอาสวย เอาสวยดีแพงแน่นอน
อืม
หรือยอมสวยน้อยหน่อยเป็นตู้ แต่ต้องทำการของหวนกวางแขวนให้ดี อาจจะสวยน้อยหน่อยแต่เสียงดีแน่นอน ก็ต้องเลือกเอา แต่ถ้าเลือกไม่ได้บอกว่าอยากได้ฝังฝ้าแบบนั้นก็ได้ครับ แต่มันวิธีการ install มันก็จะต้อง adapt ไป เพราะด้วยมุมกระจายเสียงเนี่ยมันก็จะต่างกันไปกว่าลำโพงปกติที่เป็นตู้ทั่วไป เพราะมุมกระจายเสียงมันแคบมาก
แล้ว
พวกนั้นมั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 นตั้ง
อืมแล้วก็บางทีมันเป็นเปลือยพี่มันเป็นแบบ
เปลือยมันไม่มันรับ
มันเป็นแบบลำโพงเปลือยต้องระวังนิดนึงก็ควรจะเป็นบล็อกหรือว่าเป็นเป็นตู้ที่มันอยู่ถึงแม้ฝังฝ้าก็มีกรอบมีตู้อยู่ข้างในเพราะว่าถ้าพี่เป็นลำโพงเปลือยเนี่ยปริมาณเบสพี่อ่ะมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณฝ้าข้างบนความถี่ต่ำมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณอากาศข้างบนมันก็จะทำให้เสียงเนี่ยมันควบคุมได้ยาก
ใช่แล้ว ใช่ แล้วไอ้นี่แหละที่พี่พูดอะ
อืม
นั่นแหละแพงพี่ ไอ้ตู้พี่นั่นแหละแพง
<laughs>
ไอ้ตู้ไอ้ลำโพงไอ้ตู้ตู้กล่องๆนั่นนะแพงมากพี่แพงแพงแพง
อืมอืม อืม
ผมเลยถ้าลูกค้าไม่ต้องการความนี้จริงๆสวยจริงๆนะลำโพงที่เป็นเนี่ย bookshelf นี่แหละตอบโจทย์ที่สุดละ
อืม
นะฮะ